โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blox Fruits นะซึ่งในวันนี้นะครับผม Blox Fruits ได้มีการอัปเดตผลปีศาจใหม่เข้ามานะครับผมนั่นก็คือผลคิซึเนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผลนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ผลคิซึเนะ อ่ะตรงนี้มันไม่โชว์นะมันไม่โชว์นะครับนอกจากเราจะซื้อแบบเป็น Robux นะครับ นี่นะครับผมราคา 4,000 Robux เนาะหรือเราจะซื้อที่ตรงนี้ก็ได้สะดวกสะดวกหน่อยนี่ท่านผู้ชม คิซึเนะ 4,000 Robux ครับ oh my god โอเคไปเดี๋ยวเรามาทำการซื้อผลใหม่ท่านผู้ชมเป็นผลถาวรนะครับ 4,000 Robux เปิดเหลือ 300 Robux เลยอะ จัดไปท่านผู้ชม โอเคจัดมาแล้วครับผมผลคิซึเนะโอ้ดูหางนี่กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเนี่ย ดูการต่อยธรรมดา โอ้ โอ้ฟาร์มง่ายดิท่านผู้ชมอย่างเงี้ยฟาร์ม mastery ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ skill ท่านผู้ชมอันนี้ skill Z นะครับ โอ้แค่ฟาร์มธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชม ฟาร์มธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะถ้าจะฟาร์ม mastery เนี่ยครับ โอ้แจ๋ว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 
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน Edit เหมยช็อปร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ID ไก่ตัน ID เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้านลาวาบักมีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคนอกจากผลคิซึเนะแล้วนะท่านผู้ชมก็ยังมีอัปเดตนะครับผมเหมือนจะมีแถบหลอดเลือดเรือนะครับหลอดเลือดเรือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ท่านผู้ชม มันจะโชว์หลอดเลือดตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็อัปเดตนะครับผมระบบแรงโน้มถ่วงในเรือนะครับคือเราสามารถกระโดดบนเรือได้เนาะ ก่อนหน้านี้มัน ก็กระโดดได้แหละเขาปรับปรุงไปแล้วแต่เขาปรับปรุงใหม่อีกรอบหนึ่งพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าปรับปรุงแบบไหนไปนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาดูอัปเดตต่างๆดีกว่าเนาะก็สำหรับอัปเดตนะท่านผู้ชมก็จะมีผลปีศาจใหม่นะท่านผู้ชมระดับ mythic นะก็คือผลคิซึเนะนะครับผมแล้วก็มีเพิ่ม C Event เข้ามานะก็คือศาลเจ้าเนาะน่าจะเป็นศาลเจ้าจิ้งจอกนะครับน่าจะเป็นศาลเจ้าจิ้งจอกอ่ะน่าจะเป็น C Event นะครับเราต้องไปหาเนาะแล้วก็สะสมนะครับผมไอตัว Arthur Ember อะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อไปแลกของ แล้วก็มีอาวุธใหม่ท่านผู้ชม Fog Lamp นะครับ Fog Lamp ก็คือคาถาจิ้งจอกนะครับแล้วก็มี อุปกรณ์สวมใส่ใหม่นะก็คือหน้ากากคิซึเนะแล้วก็ไอตรงเขาเรียกอะไรนะผ้าผูกเอวอะแล้วก็เพิ่มสีออร่าใหม่นะครับผมแล้วก็เพิ่มฉายาใหม่ แล้วก็อันนี้เนาะที่พูดไปนะตอนเราเสกเรือนะก็คือแก้ไขนะครับผมแรงโน้มถ่วงในเรือ แล้วก็เพิ่มแถบเลือดของเรือนะฮะแล้วก็กิจกรรมฮาโลวีนนะครับผมตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวพี่จะมาทำการรีวิวผลคิซึเนะเนาะเดี๋ยวพี่ขอไปฟาร์ม mastery ของผลปีศาจผลนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะให้สามารถใช้ได้ทุก skill ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงเนาะ
2 hours later.
โอเคก็ตอนนี้นะผมพี่ไปฟาร์มผลปีศาจคิซึเนะนะจนสามารถใช้ได้ทุก skill แล้วเนาะ339 mastery นะฮะก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นแถบแปลงร่างนะท่านผู้ชม แถบแปลงร่างนะครับ ต้องให้ตรงนี้ครบ3แถบก่อนเนาะเต็มนะเต็ม3แถบก่อนเราถึงจะกดแปลงร่างได้นะฮะ โอเคก็การโจมตีธรรมดานะครับผมเป็นการคลิกธรรมดานะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ควันซ้ายควันขวานะครับผมแล้วก็หมุนแล้วก็ฟาดหางนะครับ แบบนี้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น skill แรกนะผู้ชม skill Z นะครับ นี่นะปล่อยลูกไฟออกไปอย่างนี้3ดวงนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น skill X ท่านผู้ชม ชิ่งชิ่งชิ่งแล้วก็ปล่อยลูกไฟเนาะอันนี้ก็จะเป็น skill C ท่านผู้ชม ปล่อยลูกไฟออกไปนะครับผมแล้วก็ไประเบิดเป็นลูกใหญ่ๆเนาะแล้วก็ skill V นะตอนนี้เรายังใช้ไม่ได้นะครับต้องรอให้เกจนะตรงเนี้ยที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับผมเต็ม3เกจก่อนนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น skill F ท่านผู้ชม พุ่งไปข่วนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกับบอทกีกี้กันท่านผู้ชม อันนี้ skill Z นะครับ อู้อยู่ปล่อยลูกไฟไปแบบนี้เนาะ ไปอยู่รอบๆก่อนนะไปวนๆรอบๆให้เสียวๆเล่นก่อนนะครับผม <laughs> แล้วก็พุ่งใส่ตัวนะ damage 3,000 เนาะอันนี้จะเป็น skill X ครับ ปู้ 3,300 นะก็คือปล่อยลูกไฟออกไปนะครับผมชิงชิงชิงนะครับผมแล้วก็ไปโจมตีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดู skill C นะผู้ชมอันนี้ skill C นะครับ โอ้ โหติดเผาด้วยนะผู้ชม ติดเผาปะ เมื่อกี้เหมือนจะแบบ ไฟลุกท่วมเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น skill F ท่านผู้ชม ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดควรควรควรเดี๋ยวมาดูโจมตีธรรมดาท่านผู้ชมติดเผาไหม มาดูกันนะครับ ไม่ติดเผาฮะ อันนี้จะเป็น skill Z อีกรอบนึงเนาะ เอ้ย skill Z ติดเผาท่านผู้ชม ติดเผาแต่ติดแป๊บเดียวนะครับ อันนี้จะเป็น skill X ครับ โอ้ skill X ก็เหมือนจะไม่ติดเผาเนาะ เดี๋ยวมาดู skill C กันนะผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น skill C นะครับ ชึบ skill C ไม่ติดเผาอันนี้ skill F ไม่ติดเผา ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมเกจพี่ก็ ครบ3อันแล้วเนาะ3อันแล้วนะครับผมเมื่อเกจครบ3อันเราก็จะมี3หางครับ3หางแล้วก็จะมีลูกไฟลอยอยู่รอบๆตัวด้วยเนาะเราคือแบบเราจะเร็วมากเลยท่านผู้ชมแล้วก็จะวิ่งแบบ <laughs> สี่ขา เนี่ยพุ่งไวด้วยท่านผู้ชม กระโดดไวพุ่งไวนะครับเมื่อเกจเต็ม3หลอดนะครับ นี่นะครับเมื่อแบบเราทำการโจมตีอ่ะไอเกจตัวนี้มันก็จะลดนะเห็นปะ เนี่ย เมื่อเราโดนโจมตีนะครับผม เกจไม่เพิ่มแต่เราโจมตีอ่ะเกจจะขึ้นไวนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ โอเค ตอนนี้เราก็สามารถแปลงร่างได้แล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยถ้ามันเต็มกระพริบกระพริบแบบนี้แปลงร่างได้ละ เดี๋ยวมาดูแบบการใช้แบบลอยฟ้ากันบ้างท่านผู้ชมกระโดดใช้ครับ Z โอเคก็ประมาณนี้ อันนี้ skill X ครับ ปึ๊ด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  อันนี้ skill C ครับ โอ้ อย่างเท่ อันนี้ skill F ครับ ลอยฟ้าแล้วก็ใช้ โอเค มาทำการแปลงร่างกันท่านผู้ชม ปึ๊ด โอ้อย่างเท่ ว้าว อันนี้การฟันธรรมดาครับ ฟันธรรมดาติดเผาท่านผู้ชม ตอนนี้ฟันธรรมดาติดเผาแล้วครับ โอ้ติดเผาท่านผู้ชม ดูดิฮาคิฮาเคอนี่มีระเบิดอ่ะท่านผู้ชม ว้าว แจ๋ว เดี๋ยวมาดู skill ในร่าง ร่างหมาป่ากันท่านผู้ชมมีกี่หางเนี่ย5หางครับมี5หาง คือถ้าแบบ ร่างเนี้ยท่านผู้ชมเราสามารถแบบให้เพื่อนที่แบบพันธมิตรกันอ่ะขึ้นขี่ได้นะมีเบาะอยู่นะครับ แรงด้วยเฟิร์ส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 มาดู skill Z ครับอันนี้ skill Z เนาะ ฟืด โอ้ 5,300อย่างแรง อย่างแรงครับ อันนี้ skill X ครับ โอ้โหงับลากขึ้นฟ้าแล้วก็ทุบลงพื้นนะ อันนี้ skill C ครับ ปืด โอ้อลังการมากครับ แล้วก็อันนี้ skill F ครับ ปืด พุ่งเข้าไปกัดเนาะ ปืด Z X C F แล้วก็ข่วน โอเคไป test กับบอสท้ายก่อนนะท่านผู้ชม ดูดิพุ่งอย่างไวอ่ะท่านผู้ชม ใครที่แบบวิ่งช้าๆโดนข่วนแน่สแปมดีกว่าผลเสืออีกผลเนี้ยท่านผู้ชม spam skill อ่ะไม่ใช่ skill เดี๋ยวสแปมแบบเนี้ย โจมตีธรรมดาเนี่ยครับ เฮ้ยนี่ดูนะเฮ้ยชับชับชุบปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ชึบชึบชึบ โอ้ย skill Z ฟึดข่วน X ปื๊ดลากแล้วลงมาทุบ skill C ปูด มา skill F โอ้อันนี้เราเล่นแบบ ร่างจิ้งจอกอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันแบบร่างไอ้นี่นะฮะเขาเรียกว่าร่างอะไรนะร่างมนุษย์นะครับ ฟืด ผลราคา 4,000 Robux อะฮะ ต้องอลังการธรรมดาอยู่แล้ว <laughs> ชุบ ฟืด โอ้ อ้าว <laughs> ออร่าหมดนะครับผมร่างก็หายฮะ ออร่าหมดร่างหายครับ ฟึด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  โอ้โห เตรียมเลยเตรียม combo กันเลยท่านผู้ชม คิด combo กันให้เรียบร้อยเลยเดี๋ยวพี่ว่าจะเอา combo ที่น้องๆมาเสนอให้นะครับผมไปลองล่าค่าหัวดูนะครับไปเดี๋ยวไปลองกับบอสอีกตัวนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกับบอสบิ๊กมัมนะในร่างมนุษย์ท่านผู้ชม เฮ้ย ชวบ ปึ๊ด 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 อุ้ยมันเข้ากับไอ้นี่มากเลยท่านผู้ชม Dragon Trident น่ะ เข้ามากเข้ามาก โอ้คือถ้าเราใช้ skill อะท่านผู้ชม เกจมันจะหมดไวมากเลยนะสำหรับผลนี้นะครับ เราต้องแบบโจมตีธรรมดาแบบเก็บเกจก่อนอะแบบเนี้ย โอ้ ควรไปควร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  เปิด ควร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  โอ้โหโดนยิงแรงครับ โอ้โหฮาคิฮาเคอระเบิดหมด คือถ้าใช้ skill อะไอเกตมันหมดไวมากเลยครับ ไปควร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  รอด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  เฮ้ยจึ๊บ จึ๊บ เปิด โอ้ยโดน ควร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  ปึ๊ด เกี่ยวติดมือมาก ชึบชึบโยกกันอ้าวรอดรอด โอเค แปลงได้ยัง ยังแปลงไม่ได้ยังแปลงไม่ได้ จะตุยก่อนปะเนี่ย เดี๋ยวรอเก็บเกตอ้าว โอเค ก็ขอตัดจบแบบหนังไทยเลยแล้วกันนะพี่ขี้เกียจรอบอสเกิดนะครับผมแล้วก็ขี้เกียจเก็บเกรดแล้วด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเอาไว้แค่นี้นะก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็คือการรีวิวผลปีศาจใหม่ผลคิซึเนะนะครับแล้วก็มาสรุปอัปเดตให้ฟังกันเนาะส่วนเรื่องโค้ดอันนี้เดี๋ยวพี่ขอไปหาก่อนนะว่ามันมีโค้ดอะไรมาใหม่บ้างนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย